เสี่ยสมพังหนักแล้วช่วงนี้ผมบอกเลยครับหลังสงกรานต์จะหนักกว่านี้ครับ หลังสงกรานต์จะหนักกว่านี้ครับ นะหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรครับถึงคิวแล้ว นะครับคือวันนี้ต้องเล่นเป็นคิวคิวเล่นเป็นคิวคิวไปอะไรเงี้ยถูกต้องไหมเรื่องภาพ ก่อนหน้านั้น ก็เป็นเรื่องของการจุดตกถูกต้องไหมจุดตกเวลา 22.34.10 จนทุกคนชัดเจนแล้ว วันนี้ ยังขุดอยู่ค่ะนะครับดีซ่านซ่าดีรัสเซียนะถูกต้องไหมแล้วก็มาพอจุดตกเวลา 22.34.10 พอเรื่องนั้นทุกคนเคลียร์ทุกคนเข้าใจทุกคนเห็นภาพชัดหมดแล้วก็มาเรื่องภาพเวลา 21.56 ก็ออกมาให้ทุกคนได้รับรู้ให้ทุกคนได้นี่แล้วให้ทุกคนได้วิเคราะห์กัน ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของเสี่ยสมพังแล้วครับทีเนี้ย นะครับต่อไปก็เป็นเสี่ยสมพังต่อนะครับขุดต่อนะครับตอนนี้นะครับเรียกว่าขุดกันอย่างแบบละเอียดยิบขุดกันอย่างยับเยิน นะครับอย่างที่บอกว่า สงสัยเสี่ยสมพังเป็นไข้จับสั่นนะครับ เชือด เดี๋ยวเชือดไก่ปุ๊บริงก็วิ่งมาสนุกแหละ อย่างสนุกครับบอกได้เลยครับอย่างสนุกครับ อุตส่าห์ปิดมาตั้งหลายปีอุตส่าห์พานักข่าวไปชี้นู่นน่ะตรง ประตูระบายน้ำน่ะนะครับ ดันมีคลิปมาโผล่เอาว่า เห็นใกล้ๆกับ ไอ้นี่อีก เพราะอะไรครับเพราะอย่างที่บอก ในเมื่อไม่มีเหตุการณ์ตกเรือของน้องแตงโม แล้วมาพบร่างน้องในน้ำได้ยังไง นี่คือคำถามที่ตั้ง นี่คือคำถามที่ตั้งถูกต้องไหมในเมื่อไม่มีเหตุการณ์ตกเรือของน้องแตงโมน้องแตงโมไม่ได้ตกเรือ แล้วมาเจอร่างน้องแตงโมในน้ำได้ยังไง เอาง่ายๆไม่มีเหตุการณ์ตกเรือของน้องแตงโมแล้วคุณมาเจอร่างน้องแตงโมในน้ำได้อย่างไร ได้อย่างไร ได้อย่างไรนะครับคุณก็ต้อง พิสูจน์อย่างเดียวครับว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้องแตงโมจะโผล่ขึ้นมาจากในน้ำได้เพราะน้องแตงโมไม่ได้ตกน้ำพิสูจน์อย่างเดียวว่าลักษณะการมาของน้องแตงโมเป็นไปไม่ได้ที่จะมาเจอ ส่วนเอามาด้วยวิธีไหนอะไรวิธีไหนนะครับ เดี๋ยวก็ไปยอมรับกันในศาลเอาแล้วกัน ไปแก้ตัวในศาลกันแล้วกันแต่ตอนนี้หาอะไรครับ หาอะไรครับหาอย่างเดียวว่าหนึ่งน้องแตงโมไม่ได้ตกน้ำแล้วมันโผล่ขึ้นมาได้ไงลักษณะการที่เกิดขึ้นมามันมีข้อพิรุธตรงไหนบ้างมีข้อสงสัยมากมีประเด็นตรงไหนบ้างอะไรตรงไหนบ้างชี้ให้ศาลเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้องแตงโมจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำเป็นไปไม่ได้ที่น้องแตงโมจะจมน้ำแล้วลอยขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานภาพที่เห็นหลักฐานอะไรก็แล้วแต่เป็นไปไม่ได้ นะแต่อาจจะบอกไม่ได้ว่าน้องแตงโม มาได้ไงมาด้วยวิธีไหนอาจจะยังหาไม่ได้ แต่พิสูจน์แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้องแตงโมจะโผล่ขึ้นมา หลักฐานเท็จอำพรางศพรวมกันฆาตกรรมโอ้ยหลายคดีถูกต้องไหมนี่ไงนี่คือวิธีการทำคดี บางครั้งไม่ต้องไปหา ว่าเอาว่า สมมุตินะครับเราสงสัยว่าเสี่ยเอามายังไง มาหาว่าเสี่ยเอามาไง มันจะหาได้ไหมล่ะ ในเมื่อเขาเป็นคนเอามาเขาเป็นคนทำเขาไม่ยอมบอกเขาไม่ยอมพูดเราไม่รู้หรอก แต่เราสามารถพิสูจน์ให้ได้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เหตุการณ์แบบนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้ ศาลก็ลงโทษอำพรางได้ไง ถูกต้องไหม เหมือนกับที่ผมบอกว่า คดีฝรั่งเตะหมออะ ฝรั่งเตะหมออะไม่รู้ นะถ้าไปฟ้องว่าเนี่ยได้รับการบาดเจ็บแต่ไม่รู้ว่าได้รับการบาดเจ็บมาได้ยังไงโดนอะไรแต่มีหลักฐานคืออะไรคือบาดแผลที่เกิดจากการบาดเจ็บ ศาลก็ลงโทษได้ไง แต่ถ้าคุณไปบอกว่าอ๋อนะเขานะเนี่ยเขาใช้ขาเตะแต่พอไปพิสูจน์ข้างในศาลแล้วไม่สามารถพิสูจน์ให้ได้ว่าเตะได้ศาลก็ยกฟ้องก็เหมือนกันเสี่ยเนี่ยสมมตินะครับเราไปกล่าวหาเลยเฮ้ยเสี่ยเอาใส่เรือมาเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเสี่ยเอาใส่เรือมายังไงใส่เรือมาแบบไหนผลสุดท้าย การที่จะต้องพิสูจน์ นะครับแทนที่จะตกว่าเสี่ยจะต้องเป็นคนพิสูจน์เราจะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเอาใส่เรือมายังไงเอาใส่เรือมาแบบไหนเอาใส่วิธีไหนอะไรยังไงถูกป่ะให้ศาลเชื่อ กับวันนี้ เราไม่ต้องพิสูจน์ตรงนั้น แต่ให้เสี่ยเขาเป็นคนพิสูจน์เองว่าเป็นไปได้ไงน้องจะลอยขึ้นมาเองลอยจะลอยขึ้นมาแบบนั้นผ่านไปเรือลำนี้ผ่านไปแล้วไม่มีเห็นเลยแล้วจู่ๆมันเห็นขึ้นมาได้ยังไง วันนี้ การพิสูจน์ตกเป็นของเสี่ย ทำไมการพิสูจน์จะต้องตกมาเป็นของเราอ่ะ จริงไหม หนึ่งคือน้องแตงโมไม่ได้มีการตกเรือเราเอาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดน้องแตงโมไม่มีการตกเรืออ้าวแล้วน้องแตงโมมาโผล่ในน้ำได้ไง คนพิสูจน์ก็คือจำเลยจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าน้องขึ้นมาโผล่จากน้ำได้ไงโผล่มาแบบไหนอะไรยังไง อธิบายให้ศาลเข้าใจไล่เรียงไทม์ไลน์เข้าใจและอธิบายมาเกิดไม่ตรงกับนิติวิทยาศาสตร์ไม่ตรงกับความเป็นจริงไม่ตรงกับไอ้นี่ก็เท็จอีกเอาดิ นี่คือวิธีการนี่คือหลักการ นี่คือวิธีการนี่คือหลักการ ถูกต้องไหมแต่เราไปหาเฮ้ยเราไปกล่าวหาเขาบอกว่าเนี่ยเขาเอาร่างน้องใส่เรือมาใส่ในห้องมาคำถามคือแล้วหลักฐานล่ะ เราต้องหาหลักฐานไปยืนยันกับศาลให้ได้ถ้ายืนยันไม่ได้ศาลก็ยกฟ้องเหมือนกับคดีที่บอกที่ไปฟ้องว่า หมอเตะถูกป่ะโดนฝรั่งเตะ สุดท้ายศาลยกฟ้องเห็นป่ะ เพราะฉะนั้นเวลาฟ้องอ่ะ ต้องฟ้องให้ภาระการพิสูจน์เป็นของจำเลย อย่าฟ้องแล้วให้ภาระเป็นพิสูจน์เป็นของเรา จริงไหม วันนี้เราไม่รู้หรอกว่าศพน้องแตงโมมาจะไงอะไรไงแต่เราพิสูจน์ให้เห็นว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกน้ำเมื่อน้องแตงโมไม่ได้ตกน้ำแล้วน้องแตงโมมาโผล่ในน้ำได้ไง ฝ่ายพิสูจน์ต้องเป็นจำเลยไหมพิสูจน์ให้เห็นว่าน้องแตงโมตกน้ำได้ยังไง น้องแตงโมตกน้ำได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยบอกว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกน้ำอ่ะ คุณก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าน้องแตงโมตกน้ำคุณถึงจะไปเห็นได้ เอาดิ ฟ้องแล้วพิสูจน์เป็นของเราเดี๋ยวก็ต้องทดลอง <laughs> กับน้ำอีกสวัสดีพี่เอก เสียบอกศาลได้ไหมว่าแตงโมเข้าฝัน ร่างน้องลอยโผล่มาได้ไงไม่มีคนติดค่ะก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าเรา อย่าเป็นคนไปหา เราอย่าเป็นคนไปหาแต่เราต้องโยนให้เขาไปหาเพราะถ้าเราไปหามันจะยากแต่ถ้าเราโยนให้เขาเป็นคนไปหาอันไหนง่ายฝ่า เขาหาเขาต้องเอาความจริงเท่านั้น ถ้าเขาโกหกอยู่เขาหาไม่ได้หรอกครับ เห็นนายแซนออกมาท้าเลยท้าอะไรครับ ท้าอะไรครับผมไม่ได้สนใจครับไม่ได้ใส่ใจอยากจะท้าอะไรก็ท้าไปครับ เขาอยากจะท้าอะไรก็ท้าไปครับ นะครับ ไม่ท้าท้าทำไมอ่ะ สวัสดีคุณเอกไม่ท้าท้าทำไมล่ะเดี๋ยวไปเจอกันในศาลไงก็บอกแล้วไง ไปท้าเสียเวลาทำไมอ่ะท้าไปท้ามาไม่เกิดประโยชน์นี่เดี๋ยว22นี้นะครับดำเนินคดีเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการแล้วก็ไปพิสูจน์กันข้างในศาล แก้ต่างให้ได้แล้วกัน แก้ต่างให้ได้แล้วกันพิสูจน์ให้ได้แล้วกันว่าภาพนั้นไม่ได้ตัดต่อเพราะเรากล่าวหาว่าภาพนั้นตัดต่อ ถูกต้องไหมเราเป็นคนกล่าวหาว่าภาพนั้นตัดต่อโดยข้อมูลทั้งหมดปุ๊บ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 1 2 3 4ไล่เลยปุ๊บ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 แบบละเอียดยิบเลยว่าภาพนี้ตัดต่อเสร็จแล้วจำเลยต้องแก้ต่างว่าภาพนี้ไม่ได้ตัดต่อภาระตกเป็นของใครครับ หมายถึงไอ้แซนท้าพี่จะท้าผมเรื่องอะไรครับจะท้าต่อยกับผมเหรอหรือว่ายังไง ฮะมาท้าอะไรผมจะท้าต่อยกับผมเหรอหรือว่ายังไง จากแซนกลายเป็นซวยแล้วชัวร์ ถามคำถามคือมาท้าผมอะมาท้าเรื่องอะไรจะต่อยกับผมเหรอหรือว่ายังไง หรือท้าวิ่งแข่งกับผม หรือว่ายังไง แต่ยกเว้นนะครับถ้าท้าทำตาเหลือกได้นานประกันอันนี้ผมยอมแพ้ อันนี้ผมยอมแพ้เลยถ้าบอกว่ามาทำตาเหลือกแข่งกันไหมอันนี้ผมยอมแพ้ผม ทำนานแบบนั้นไม่ได้ ผมทำนานแบบนั้นไม่ได้ เขารอจะฟ้องพี่ไงก็ฟ้องมาดิครับ ก็ฟ้องมาดิครับ ก็ฟ้องมาดิครับไม่ต้องมาบอกครับ ไม่ต้องมาบอกว่าจะฟ้องผมฟ้องมาเลยรออยู่ ก็แค่นั้นเอง อ่ะรออยู่ก็แค่นั้นเองฟ้องมาก็สวนกลับก็แค่นั้นเองธรรมดาชิวๆ หลังสงกรานต์นี่ถ้าเรียกแล้วไม่ไปนี่โดนอะไรไหมหมายถึงอะไรครับหมายถึงDSIเรียกใช่ไหมครับ อ่ะ จะต้องไปเดือดร้อนอะไรอะครับ ผมบอกแล้วไงสำหรับผมอะนะครับสำหรับผมอะ หมาเห่ามันไม่กัดหรอกครับ หมาเห่ามันไม่กัดหรอกครับ ถ้าหมาจะกัดอะมันไม่เห่าครับ ถูกต้องไหมแต่ไอหมาเห่าเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่เคยเห็นมันกัดครับ เห็นจะฟ้องผมมาตั้งแต่3 ปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ เห็นบอกว่าจะฟ้องผมมาตั้งแต่3 ปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ ผมไม่ได้พูดเรื่องคือต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณแซนเลยผมพูดเกี่ยวกับคดีที่ DSI ทำคดีเอาผิดเจ้าหน้าที่ของรัฐถ้าย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีที่แล้วอ่ะ อันนั้นอ่ะผมว่าผมน่าจะพูดถึงคนบนเรือมากที่สุดเกี่ยวกับคนบนเรือมากที่สุดด้วย แต่คำถามคือ3 ปีแล้วนะหมดอายุความแล้วมั้ง ซอเข้าไปช่องคุณณโตะโดนว่ากลับนะ เข้ามาช่องผมก็จวกได้แหกกลับไปอะครับ ผมไม่ได้กลัวดิครับ ไม่ได้สนใจครับ นะครับผมไม่ได้ให้ค่าครับ แล้วทุกวันที่เขาไลฟ์ผมก็ไม่เคยไปดูครับ ไม่เคยไปดูครับ ผมไม่รู้จะไปดูเพื่ออะไรครับผมชัดเจนครับสิ่งไหนที่ผมคิดว่าเอ้ยอันนี้มันคือขยะ ผมจะไม่เข้าไปผมจะไม่ดูแล้วผมจะไม่ใส่ใจเพราะมันคือขยะ แต่ถ้ามีการลงข่าวเป็นการทำข่าวอะไรเงี้ยผมก็ดูเพราะว่ามันเป็นข่าวแล้วผมก็เอามาวิเคราะห์ เพราะข่าวมีการลงประเด็นนี้ประเด็นนี้ประเด็นนี้ หรือถ้าเกิดมีคนส่งมาให้ผมก็ดู นะถ้ามีคนส่งมาให้ผมก็ดู แต่ผมก็ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรครับ อย่างกับคลิปหนึ่งส่งมาให้ผมดูพูดอย่างดีเลยระวัง อะไรนักรบไม้กระดกออกตัวแรงฝากถึงกี้กี้นักรบไม้กระดกระวังโดนไม้กระดกดีดปากนะสุดท้าย ขายชุดยาสีฟัน สุดท้ายขายยาสีฟันอ๋อโอเคเข้าใจ สรุปแล้วเนี่ยที่เขาออกมาพูดเนี่ยต้องการขายของใช่ไหม ไม่เคยไปดูเหมือนกัน ปักตะกร้าตลอด เพราะอย่าลืมนะครับจะฟ้องผมนะก็เอาให้แม่นเอาให้ชัวร์ เพราะถ้าศาลยกฟ้องขึ้นมานะครับผมก็เล่นกลับหนัก เหมือนกับที่คุณชัยวัฒน์โรมกุลเล่นกลับอะนะโดนไปกี่มาตราล่ะครับ ฟ้องเท็จ เบิกความเท็จหลักฐานเท็จกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญา นะครับและมีอื่นๆอีกเอาให้รอดก่อนค่อยมาฟ้องผมอะ พี่เอกดูที่ปอพูดไหมว่าแตงโมต้องเกาะเรือ10 วิใกล้เครื่องยนต์แล้วจึงจำลองเหมือนจริง คำถามคือ ผมไม่ต้องดูหรอกครับผมฟังแล้วผมก็มีคำถามสำหรับคุณปอว่าก็ไหนคุณปอบอกคุณปอไม่เห็นไง คุณปอบอกว่าคุณปอไม่เห็นไง แล้วตอนนี้คุณปอมาบอกให้จับเครื่อง10 วิแสดงว่าคุณปอเห็นใช่ไหม แสดงว่าเมื่อคราวที่แล้ว คุณปอพูดโกหกเหรอแบบนั้นอะถามหน่อยครับ ในเมื่อคุณบอกให้จับเครื่อง10 วิคำถามคือ ไปดูดิครับที่คุณแซนให้สัมภาษณ์บอกว่าน้องแตงโมตกกาบซ้ายเรือ ถ้าน้องแตงโมยืนอยู่ตรงนั้นจริงขวามือเป็นเครื่องกาบซ้ายเรือ กับเครื่องอยู่คนละที่กันแล้วบอกให้ไปจับเครื่อง10 วิ จับเพื่อ ปอบอกไม่เห็นแล้วให้จับเครื่อง10 วิได้ยังไงอะครับ ไม่ใช่หลักฐานใหม่ครับ ไม่ใช่หลักฐานใหม่คุณต้องเข้าใจก่อนจำเลย จะพูดอะไรก็ได้ จำเลยจะพูดอะไรก็ได้ แต่เจ้าหน้าที่ต้องหาหลักฐานความเป็นจริงไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไปเชื่อจำเลย นี่คือหลักการก่อนจำเลยจะโกหกตอแหลจะแต่งเรื่องจะมโนอะไรได้หมด แต่เจ้าหน้าที่ ต้องหาหลักฐานไม่ใช่เชื่อจำเลย เพราะฉะนั้นคำถามคือให้ไปเกาะเครื่อง10 วิเกาะทำไมครับ เกาะเพื่อให้โดนใบพัด แล้วที่แซนบอกว่าตกกาบซ้ายเรือล่ะ ไปเกี่ยวอะไรกับเครื่อง ไปเกี่ยวอะไรกับเครื่องกาบซ้ายเรือกับเครื่องเนี่ยมันไม่อยู่ใกล้กันนะ ตกกาบซ้ายเรือถ้าจะจับก็ต้องจับกาบซ้ายเรือไปเจาะกับจับเครื่อง10 วิ เพื่อ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การจำลองของ การจำลองของมิสแกรนด์คือการจำลองการให้ตามการให้สัมภาษณ์ของคุณแซน ไม่ได้จำลองนะครับเพื่อให้โดนใบพัด ถูกต้องไหม ถ้าจำลอง ว่าสามารถโดนใบพัดได้ยังไงสิ่งที่คุณปอพูดถูกต้องครับเกาะลองเกาะเครื่อง10 วิดูว่าจะโดนใบพัดไหม อันนี้คือจำลองเพื่อให้โดนใบพัดให้ได้ แต่คือคำถามคือจำลองตามเหตุการณ์ที่คุณแซนให้สัมภาษณ์ทั้งหมดมันเกี่ยวอะไรกับการจับเครื่อง10 วิครับ เครื่องร้อนจะแล่นมาหลายชั่วโมงใครจะเกาะได้คืออย่างนี้ครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องไม่ได้ร้อนครับ เครื่องไม่ได้ร้อนครับ ต้องบอกก่อนว่าเครื่องไม่ได้ร้อนครับแต่โอกาสที่จะเกาะมันเกาะไม่ได้เพราะเครื่องมันมนแต่ถามว่าเครื่องร้อนหรือเปล่าเนี่ยผมก็ต้องพูดความจริงว่าเครื่องไม่ได้ร้อนเหตุผลเพราะอะไรครับเครื่องเนี่ยเปรียบเสมือนฝากระโปรงรถนะครับถูกต้องไหมฮะฝากระโปรงรถเนี่ย มันก็ไม่ได้ร้อน ถูกต้องไหม ฝากระโปรงรถเนี่ยมันอาจจะร้อนแล้วก็มันก็มีฉนวนกันความร้อนที่พอสมควรเราก็ไปแตะมันก็ไม่ถึงกับร้อนฉ่าจนจับไม่ได้ถูกป่ะแต่ก็จับได้แต่เครื่องยนต์อ่ะไอ้ที่เครื่องยนต์ที่เราเห็นข้างนอกอ่ะมันไม่ใช่เครื่องแต่มันเหมือนกับเป็นที่คุม เขาเรียกว่าเป็นที่คุมเครื่องเอาไว้มันจะเป็นตัวครอบเอาไว้อีกทีนึงไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้ร้อน ไม่ได้ร้อนถึงขนาดนั้นถามว่าจับได้ไหมคือคำถามคือถ้าจะจับก็คือต้องกอดอ่ะจะไปจับแบบเนี้ยนะไปจับอย่างเงี้ยเลยไม่ได้คือต้องกอด เพราะอะไรครับเพราะมันกลมๆถูกต้องไหมมันมนๆมันไม่มีที่ให้จับมันก็คือต้องกอด22/4ถ้าตำรวจเอาหลักฐานไปให้จำเลยทางจำเลยก็ต้องพิสูจน์กลับใช่ไหมคะเพื่อให้พ้นผิดถูกต้องครับถูกต้องครับ ก็อยากจะเอาไปให้ก็เอาไปให้อยู่แล้วครับเพราะเราเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่หลักฐานปากคำไม่ใช่หลักฐานไอ้นี่ ไม่ได้กลัวครับ ว่า จำเลยจะเห็นข้อมูลก็เห็นไปดิเพราะยังไงจำเลยก็ต้องเห็นข้อมูลอยู่แล้วก็ต้องไปสู้กันในศาลอยู่แล้ว ก็ไปหามาดิ ไปหามาหักล้างดิ ถูกต้องไหมเพราะมีประเด็นเดียวที่คุณจะหักล้างได้คือคุณต้องเอาภาพถ่ายวันนั้นจริงๆมานำเสนอในศาลคุณถึงจะหักล้างได้ ต้องตกท่าไหนถึงจะเกาะได้ต้อง10 วิ ต้องตกท่าไหนตกท่าตกกระจายไอโยไอโยไอโย10 ครั้งอย่างเงี้ยได้ ผมถึงได้บอกไงว่าก่อนที่จะออกมาพูดน่ะคุณลองกลับไปย้อนกลับไปดู ว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วคุณพูดอะไรไว้คุณไม่เห็นเหตุการณ์เลยคุณกำลังเทควิวอยู่นะเนี่ยคุณกำลังจะไปเห็นได้ยังไงอ่ะช่วงโอกาสนั้นเป็นช่วงที่เพื่อนมาพบกันสังสรรค์เรากำลังเทควิวอยู่ยังกับโอ้โหกำลังปล่อยอารมณ์นะได้อารมณ์กำลังลมกำลังพัดโดนหน้าเบาๆกำลังเทควิวไปข้างหน้าเราไม่เห็น3 ปีให้หลัง ให้ไปเกาะเครื่อง10 วิ เห็นว่าเกาะเครื่อง10 วิเหรอครับ ถ้าไม่เห็นเกาะเครื่อง10 วิแล้วคุณจะให้จำลองกับเกาะเครื่อง10 วิเพื่อจุดประสงค์อะไร ถามหน่อย ถ้าคุณไม่เห็นการเกาะเครื่อง10วิแล้วคุณจะให้เขาจำลองเกาะเครื่อง10วิเพื่ออะไร และผมบอกเลยครับภาพเวลา 21.56 อ่ะที่คุณเห็นตามรายการทั้งหมดอ่ะ 10% 10% เท่านั้น ที่ข้อมูลจะไปสู้กันข้างในชั้นศาลอีก 90% ละเอียดยิบ นะ ยิ่งฝ่าหมูบะช่ออีก ถ่ายเองกับมือเอารูปไปให้เขาก็จบนะเห็นว่ามีท้าบัง คำถามคืออย่าว่าแต่แค่นั้นเลยเห็นบังก็บอกกับผมว่าถ้าจะไปขึ้นจากช่องเขาเนี่ยต้องให้บังโอนเงินให้เขาก่อน เขาถึงจะให้ขึ้นช่อง นะ คือเหมือนกับอะไรก็ได้ขอให้กูได้เงินเหรอ กูอยากได้เงินตัวสั่นเหรอยังไงก็ได้เหรอคือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้ใครมาขึ้นคุณก็บอกฉันไม่ให้คุณขึ้นหรอก แต่วันนี้ ขอให้มีเงินนะครับใครอยากจะขึ้นช่องฉันมีเงินจ่ายฉันฉันหิวเงินฉันร้อนเงินอย่างนั้นเหรอ ความจริงมีหนึ่งเดียว นะแต่6คนบนเรือแม้แต่ครั้งเดียวยังไม่มีเลยอะความจริงดูร้อนเงินถูกต้องไหมครับ มันดูขัดกันไปหมดอะอย่างผมเนี่ยผมชัดเจนเลยผมบอกว่าที่ผมไม่ให้ขึ้นเพราะผมรังเกียจ ผมชัดเจนไหมผมบอกว่าจะมาขึ้นช่องผมผมไม่ให้ขึ้น เพราะผมรังเกียจ ผมขี้เกียจ ผมไม่อยากให้เสนียดมาติดช่องผม อันนี้คือผมชัดเจนครับ